พี่ชาบูมาดูตรงนี้สิ มีอะไรด้วยก็ไม่รู้
เฮ้ยเต้าหู้อย่าเพิ่งกวนคนกำลังแซบอยู่
เฮ้ยพี่ชาบูไม่สนใจหนูเลยอะมาเล่นกันก่อนสิ มาเล่นกันเถอะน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 ะ
ป้าเอาเต้าหู้ไปเก็บที่ผมรำคาญน้องแล้วเนี่ยเฮ้ยไปดีกว่าเบื่อเต้าหู้แล้วเต้าหู้เนี่ยซนซะเหลือเกิน
พี่ชาบูอย่าเพิ่งไปสิ มาเล่นกับหนูก่อน ไม่มีใครเล่นด้วยกันเลยท้อแท้เหลือเกินไม่มีใครคบหนูเลย หนูเล่นคนเดียวก็ได้ เล่นคนคนเดียว เล่นคนแมวเล่น เล่น โอเค เล่นคนเดียว โอ้เอ๊ะ นั่นอะไรอ่ะป้าเอาอะไรเข้ามาใหม่
นี่ก็คือบ้านลับเล็บของอาฟู่เอามาให้เต้าหู้เล่นไง
เฮ้ยชาบูเคยเล่นมาก่อน ชาบูเนี่ยชอบบ้านลับเล็บของอาฟู
เอ๊ะป้าซื้อมาให้เต้าหู้ต่างหากพี่ชาบูไม่ต้องมายุ่งเลย เมื่อกี้ชวนเล่นก็ไม่เล่นด้วย พี่ชาบูออกไปเลยนะ
ไม่ออก
ไม่ออกเหรอ นี่แน่นี่แน่บอกว่าอย่าเข้ามาไงเต้าหู้จะเล่นคนเดียว พี่ชาบูลงมาเลยนะ เดี๋ยวมันก็พังหรอก
ไอ้อันเนี้ยเขาไม่พังง่ายๆหรอก เพราะวัสดุเขาเนี่ยนำเข้าจากไต้หวัน แข็งแรงทนทานกว่าแบรนด์ทั่วไปถึง 10 เท่า ด้วยวัสดุจากกระดาษลูกฟูกชนิดพิเศษหนาถึง 5 ชั้น รองรับน้ำหนักมากกว่า 10 กิโล
แต่พี่ชาบูตัวใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่แค่ไหนก็เข้ามานอนได้เห็นไหมล่ะจะกัดก็ไม่เป็นอันตรายได้รับรองความปลอดภัยเพราะปราศจากสารเคมีด้วย
โอ้มันเลิศอะถ้างั้นเต้าหู้จะนอนในนี้แหละวันเนี้ย
ให้มันรู้ซะบ้างว่าบ้านอาฟูเนี่ยของใคร ไม่ทันพี่ชาบูหรอก <laughs>